สวัสดีเจ้า วันนี้จะมาโชว์ผลงานผักเนาะ วันนี้มาเก็บคะน้าเจ้า อ่า คะน้าเราก็ตัดใบที่มันแก่เนาะออกไป เอาไปกินก่อนเจ้า ที่เหลือก็ละไว้ มันก็จะใหญ่ขึ้นมาแหมนะเจ้า เก็บกินได้หลายรอบอยู่เจ้า มา มาดูผักอย่างอื่นกันเจ้า อันนี้เป็นกะหล่ำดอกกำลังออกเจ้า นี่ไฮไลท์เลย อันนี้เป็นหัวไชเท้าเจ้าที่เราซื้อลูกกาดมาเจ้า แต่เราปาดหัวออกมาไว้แช่น้ำ แล้วก็เอามาลงกระถางเจ้า อันนี้เป็นพริกเนาะ เป็นดอกกะหล่ำ มีน้อยมีใหญ่เจ้า ซุนกันไปปลูกสปะเจ้า นี่ วางนี่เป็นกะหล่ำดอกเจ้า คะน้าก็มี ผักสลัดก็มี ขอบคุณเจ้านักเจ้า